สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ 14 เดือน 1 ปี 2569 ช่วยกันกระทืบไลค์มารัวๆ เป็นกำลังใจนะครับให้แด่ไมเคิลคาริก ตำนานท่านประหลัดของเราที่จะเข้ามารับงาน Head Coach คุมทีมจนจบฤดูกาลนี้นะครับ นี่ล่าสุดก็มีข้อมูลข่าวออกมาแล้วว่า กลุ่มอินีออสนะครับ ต้องการที่จะเห็นแมนยูไนเต็ด ไปโลดแล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า <laughs> แล้วก็ทำการแจ้งกับทางนักเตะทุกคนไปแล้วว่า เราจะต่อสู้กันเพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะเด็กๆ สู้ๆนะคาริก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนลุงรัง โปรนะครับ ลดแรงฉลองต้นปีเครื่องไข่ trimmer เหลือเพียงแค่ 1,491 บาทนะครับ ด้วยนวัตกรรม Safe Tech โกนขนไปแล้วไม่คันไม่เป็นตอสะอาดมั่นใจกันน้ำแบบ 100% ไข่ cleanser นะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กูมิ่ง เหลือขวดละ 199 บาท หรือจะจัดไปแบบโปรแพ็คคู่ก็ได้นะครับ ซื้อเครื่องไข่ trimmer บวกกับไข่ cleanser เหลือเพียงแค่ 1,666 บาทนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ โปร ลดโหด ลดแรงต้นปีจากแบรนด์ไข่กรูมิ่ง จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ 7 ปี ในราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายๆ เพียงเดือนละ 6,852 บาทเท่านั้น รับโปรสุดคุ้มได้แล้วแต่วันนี้นะครับ จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับซูซูกิคอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ Official สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยินดี ที่จะประกาศแต่งตั้งไมเคิลคาริกนะครับเข้าตำแหน่งหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนของทีมชุดใหญ่ชาย Head Coach จนจบฤดูกาล 2025-26 คือเขามีความสุขมากๆเลยนะ ที่ได้กลับมาทำงานที่นี่ แล้วก็เคยทำงานร่วมกับนักเตะหลายๆ คนมาก่อน แน่นอนว่ายังคงติดตามดูทีมอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในพรสวรรค์ความทุ่มเทและก็ศักยภาพของผู้เล่นทุกคนในการจะประสบความสำเร็จที่นี่ ฤดูกาลนี้มันยังมีอีกหลายอย่างให้เราต้องต่อสู้ เราพร้อมจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และมอบผลงานในสนามให้สมกับการสนับสนุน support อย่างภักดีที่แฟนๆเนี่ยมอบให้กับเรา โดยทีมงานสตาฟโค้ชของไมเคิลคาริกนะครับจะประกอบไปด้วยสตีฟฮอลแลนด์โจนาธานวูดเกตทราวิชบินเนียน จอห์นนี่อีแวน เครกมอลสัน คาริกพูดถึงทีมงานสตาฟโค้ชหลังบ้านของเขานะครับ เริ่มกันที่สตีฟฮอลแลนด์กันก่อน เขามีประสบการณ์ที่มากมายอันน่าเหลือเชื่อ ประสบการณ์คือเพียบเลย ตอนที่ทำงานให้กับเชลซี เคยร่วมงานกับอันเชลอตติ ลาฟาเบนิเตส โชเซ่ มูรินโญ่ อันโตนิโอ คอนเต้ ในแง่ของการผ่านประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้ในลักษณะที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วก็ทีมโค้ชนะ เขาก็ยังคงทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็รับมือการเปลี่ยนผ่านตรงนั้นได้เป็นอย่างดี เขาจะสามารถนำประสบการณ์ที่มีเข้ามาช่วยทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ย ถือว่าเป็นขุนพลคู่ใจของเซอร์แกเรต เซาเกตในการคุมทีมชาติอังกฤษด้วย ใครที่เป็นแฟนบอลทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาน้าแกเป็นอย่างดีนะ พูดถึงโจนาธานวูดเกตนะครับ คาริกบอกว่าผมรู้จักแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความรู้อย่างมาก เขาเป็นส่วนผสมที่สมดุลมากๆสำหรับผม เรารู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็เคยทำงานร่วมกันที่มิดเดิลสโบรนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ผมไม่ต้องการให้ทุกคนน่ะเป็นแบบเดียวกันหมดนะ เขาจะมีมุมมองบางอย่างที่แตกต่างจากผม แล้วก็จะคอยผลักดันผม ให้การช่วยเหลือสนับสนุน support มันเป็นแบบนั้นมาโดยตลอด 3 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน และเขา จะยังคงทำแบบนั้นต่อไป โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะโจนาธานวูดเกต <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งนะครับ จะได้มาเห็นวูดเกตนะทำงานที่แมนยู อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ในส่วนของบินเนียนหรือว่าแทรปนะครับ คาริกบอกว่าจะคอยมาดูแลนักเตะอายุน้อย นักเตะที่ถูกดันขึ้นมาจากอะคาเดมี่แคริงตัน คอยช่วยเหลือผลักดันเมื่อพวกเขาต้องการ แทรปจะเป็นส่วนสำคัญในบริบทนั้น แล้วก็จอนนี่นะครับ หรือก็คือจอนนี่อีแวนแน่นอนว่าเขาเป็นเพื่อนที่สนิทของผม แล้วก็เราเนี่ย รู้ตัวตนของกันและกันเป็นอย่างดี ผมเคารพแล้วก็ประทับใจ เขามีความรู้ที่น่าเหลือเชื่อนะ เขาผ่านมาหมดแล้ว เขาอยู่ที่สโมสรแห่งนี้ แล้วเขาเข้าใจความหมายของมันดี ก็จะคอยมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชสำหรับจอห์นนี่อีแวน ก็มีรายงานว่าเจสันวิลค็อกกับไมเคิลคาริกช่วยกันเลือกตัวนะครับ ทีมงานสตาฟเข้ามาเป็นชุดหลังบ้าน โดยสตีฟฮอลแลนด์ วิลค็อกกับคาริกไม่เคยร่วมงานกับเขามาก่อน แต่จากประสบการณ์ความสามารถนะครับ แล้วก็ความชำนาญรู้จักฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีจะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ได้วูดเกตก็เป็นมือขวาของคาริกที่โบโร ในขณะที่บินเนียนนะครับ ดันขึ้นมาจากทีมชุด U21 จอห์นนี่อีแวนเองก็เป็นรุ่นใหญ่อยู่แล้ว ก็จะเข้ามาช่วยกันกอบกู้สโมสรหน่อย 17 นัดต่อจากนี้ มารอดูกันว่าแมนยูจะไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่านะ เพราะอย่างที่ผมพูดไว้ในช่วงต้นคลิปว่า ข้อมูลจาก The Athletic UK นะครับ บอร์ดบริหารชี้แจงชัดเจนว่าต้องการโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ต้องทำให้ได้นะนี่คือเป้าหมายสูงสุด สู้ๆนะไมเคิลคาริก ส่วนในแง่ของการเสริมทัพมกราคมอาจจะไม่มีการขยับ เว้นเสียแต่เป้าหมายที่สโมสรเล็งเอาไว้ระยะยาวอ่ะ สามารถย้ายทีมได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ถ้าเกิดเป้าหมายระยะยาวที่สโมสรอยากไปเซ็นมา อยากย้ายก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน บอกแล้วหวังพึ่งปาฏิหาริย์คาริก <laughs> บทสัมภาษณ์ของคาริกนะครับที่เคยไปออกรายการ ริโอเฟอร์ดินานนะพูดถึง 2 นักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับคนแรกคือคอบบี้เมนู ริโอเนี่ยถามคาริกในตอนนั้นนะครับว่าถ้าเกิดคุณมองทีมชุดปัจจุบันตอนนี้ในแดนกลางคุณจะสร้างทีมโดยมีใครเป็นศูนย์กลางมันจะเป็นคอบบี้เมนูไหมคาริกบอกว่าใช่ผมคิดว่าสำหรับสโมสรน่ะการที่มีนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่รู้จักสโมสรอยู่ด้วยมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยเจริญเติบโตขึ้นมามีความผูกพัน กับสิ่งที่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมองว่าทีมต้องมีองค์ประกอบแบบนั้นและมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะมันคือแนวทางของสโมสรและมันควรจะเป็นแบบนี้ต่อไปเมื่อคุณมีนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบคอบบี้ซึ่งเขาแสดงให้เห็นแล้วคุณจำเป็นต้องมีผู้เล่นลักษณะแบบนี้อยู่ในทีม แล้วก็พูดถึงบรูโน่ ฟ r นันเดสด้วยนะครับ ริโอเขาก็ถามคาริกเกี่ยวกับเรื่องของบรูโน่ว่าเนี่ยบรูโน่ เป็นผู้นำของทีมเป็นนักเตะคนสำคัญ มีมุมมองความคิดเกี่ยวกับบรูโน่ยังไงคาริกก็บอกประมาณว่าบรูโน่เนี่ย คือเป็นนักเตะที่สามารถรับมือกับแรงกดดันได้ดีการมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงมันจะมีความกดดันมหาศาลแบบถาโถมเข้ามาใช่ไหมล่ะแต่บรูโน่เนี่ยเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็สิ่งที่แสดงออกมานะครับเป็นผลงานในสนามมันก็บ่งบอกแล้วว่าเขาสามารถรับมือกับมันได้พยายามที่จะผลักดันกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมคือจะเป็นคนแรกๆที่จะก้าวขึ้นมาเพื่อที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ต้องเผชิญในการเป็นนักเตะแมนยู และคาริกก็บอกว่าบรูโน่เนี่ยคือทำเกินกว่าหน้าที่ของตัวเอง เพราะไม่ใช่นักฟุตบอลที่เห็นแก่ตัว พยายามที่จะวิ่งช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลา เขาแสดงให้เห็นทั้งในแง่การฝึกซ้อมแล้วก็การลงสนามคือแทบที่จะ ไม่ขาดตกบกพร่องในส่วนตรงนี้เลยข้อมูลจากซามี่ม็อกเบลนะครับไมเคิลคาริกจะนำระบบแผนการเล่น 4-2-3-1 มาใช้กับ squad นักเตะชุดนี้ซึ่งก็เป็นแผนการเล่นที่ทั้งนักเตะชุดนี้กับแฟนบอลคุ้นชินเป็นอย่างดีอยู่แล้ว คอบบี้เมนูกับบรูโน่ เฟรนเดสนะครับคาดการว่าจะเป็น2นักเตะคนสำคัญในแดนกลางก็คือเขาจะใช้แผง back four ใช่ไหมกลาง3ก็เป็นเมนูกับบรูโน่นี่แหละโดยเฉพาะบรูโน่นะครับ น่าจะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์10ตำแหน่งถนัดที่สุดของเขาทำเกมอยู่ด้านหลังเบนจามินเชสโก้ เท่าที่ผมไป ดูฟุตบอลของคาริกเดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์สดคุยเรื่องของคาริกด้วยนะครับ ไม่แน่เหมือนกันท่านผู้ชมคือตอนนี้เรารู้สึกว่าเชสโก้อ่ะจะเป็นตัวจริงใช่ไหมแต่ทำเป็นเล่นไปนะไม่แน่ครับบรันเอมเบโมอาจจะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าบางนัดก็ได้ หรือในช่วงสถานการณ์ อารมณ์แบบครึ่งหลังอะไรแบบเนี้ย เอาเชสโก้ไปพักแล้วใช้แบรนด์เอมเบโมเพราะว่าเขาชอบศูนย์หน้าที่มีความเร็วนะครับความปราดเปรียว ในการเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายแล้วจบสกอร์ไม่ว่าจะเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วถ้าเกิดเล่นลูกกลางอากาศได้ก็ดี คือเชสโก้เนี่ยเป็นศูนย์หน้า ตัวจบสกอร์ที่ต้องการบอลป้อนอยู่แล้วแต่เอมเบโมเองนะครับก็น่าจะตรงสเปคกับไมเคิลคาริกในแง่ของการใช้งาน ในกรณีที่ส่งอามัดเล่นปีกขวาปีกซ้ายเป็นคุนย่าและต้องการจะพักเชสโก้ ผมว่าเอมเบโมปรับขึ้นไปเล่นหน้าได้ คนที่ลำบากอาจจะเป็นเซิร์กซีนะครับเพราะว่าแผนของคาริกเนี่ยรู้สึกเขาจะไม่ใช้ false nine นะ พูดถึงโอเล่กุน่าโซชานะครับ ข้อมูลจากไซมอนสโตนถึงแม้ว่านาโอเล่จะไม่ได้มาคุมแมนยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าโอเล่ก็ต้องการเห็นไมเคิลคาริกประสบความสำเร็จ กับตำแหน่งงานที่แมนยูไนเต็ด โซชา ได้พูดคุยกับผู้บริหารนะครับระดับสูงของแมนยูไนเต็ดแล้วก็นำเสนอแผนงานวิสัยทัศน์ของตัวเองเพื่อรับงานนี้ แต่เขาก็มองว่าความสำเร็จของสโมสรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะแล้วก็ให้กำลังใจ เชื่อว่าคาริกจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มีข้อมูลล่าสุดมาจาก Manchester Evening News นะครับท่านผู้ชมทำการคาดการณ์นะครับว่าปีศาจแดง จะทำการวางแผนปรับทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์มีนักเตะ 13 คนนะครับที่สามารถมั่นใจได้เลยว่ายังคงมีอนาคตกับสโมสรต่อไป 13 คนที่ว่ามานี้ ประกอบไปด้วยเซนเนอร์ลัมเมน เลนี่โยโร ไอเดนเฮฟเว่น มัตไทเดลิก ลิซานโดมาติเนส แพทริกดอกู นูแซมัสซาอุย คอบบี้เมนู อามัตติเยโล มัทุสกุนยา บรันเอมเบโม เบนยามินเชสโก และบรูโน่ ฟาร์นันเดส ส่วนนักเตะคนอื่นที่ไม่ปรากฏในรายชื่อนี้นะครับ ต้องพยายามต่อสู้ ต้องพยายามทำผลงานให้ดีในช่วง ที่เหลือของฤดูกาลต่อจากนี้ เพื่อรักษาโอกาสในการได้สวมเครื่องแบบปีศาจแดงต่อไปนักเตะบางคน ถ้ายังผลงานไม่กระเตื้องอาจจะถูกส่งออกไปยืมตัวหรือบางคนอาจจะถูกพิจารณาขายถาวรในทันทีแล้วมันก็จะมีนักเตะบางคนที่หมดสัญญากับสโมสรด้วยก็อาจจะไม่ได้รับการพิจารณาต่อสัญญาเพิ่มไปนะครับ ก็13 คนนี้ครับเซนเนอร์ลัมเมนโยโรเฮฟเว่นเดลิกริชาดอกูมาซาอุยเมนูอามัดคุนย่าเอเบโมเชสโกบูโน่ ถ้าเราสังเกตนะครับนักเตะทั้ง 6 คนที่ถูกเซ็นเข้ามาในยุคของรูเบนอโมริม ในช่วงตลาดมกราคมแล้วก็ซัมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นดอกูเฮฟเว่น คุนย่าเอเบโมเชสโกเซนเนอร์ลัมเมนได้ไปต่อหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไป เพิ่งมานั่นเอง แล้วถ้าเกิดย้อนไปไกลกว่านี้ ในยุคของอินีออสที่ถูกเซ็นเข้ามาแต่เป็นการคุมทีมของเอริกเทนฮากก็จะมีเดลิกมาซาอุย ที่ได้ไปต่อ ส่วนอูกาเต้กับเซิร์กซีเนี่ยไม่ปรากฏในรายชื่อนะครับ มีข้อมูลเสริมนะครับจากเดวิดออนสตีน ก็ทำการวิเคราะห์นะครับพูดถึงปัจจัยในการเลือกไมเคิลคาริกนะออนสตีนบอกว่าการที่โอเล่ไม่ถูกเลือกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเป็นการด้อยค่าโอเล่นะไม่ใช่แบบนั้นคือบางทีอ่ะ คนในสโมสรอาจรู้สึกว่าถ้าเกิดเลือกโอเล่อ่ะเป็นก้าวที่ถอยหลังใหญ่เกินไป การเลือกคาริก มันให้ความรู้สึกแบบนั้นที่น้อยกว่า นอกจากนี้ ผมคิดว่าจากมุมมองของโอเล่ เขาค่อนข้างกระตือรือร้นนะ ที่จะทำให้ ผลงานในช่วงการมาคุมทีมชั่วคราวอ่ะกลายเป็นสัญญาถาวร เพราะเขาอ่ะเป็นโค้ชที่มีความสามารถ แล้วเขาเคยทำได้แล้วก่อนหน้านี้การที่สโมสรจะให้เขากลับไปคุมทีมเดิมในฐานะโค้ชชั่วคราวอ่ะแบบเดิมเลยอ่ะแบบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อาจทำให้บางคนน่ะที่มีอำนาจในสโมสร รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเดิมอ่ะนึกภาพออกไหม ถ้าเป็นโอเล่กลับมาคุมมันจะดูเป็นโครงการระยะยาวที่เขาอยากจะลงมือทำอย่างจริงจัง การสร้างทีมใหม่ตลอดหลายปีไม่ใช่แค่4เดือน แล้วผมก็รู้สึกว่าไมเคิลคาริกอะเต็มใจที่จะรับตำแหน่งนี้โดยมีเป้าหมายอยู่กับสโมสรเพียงแค่ระยะสั้นจริงๆ 4-5 เดือนน่ะ ซึ่งมันก็ตรงกับความต้องการตอนนี้ของสโมสร ในส่วนของข้อมูลโค้ชคนอื่นๆที่ถูกจับมาโยงกับแมนยูจริงๆก็มีหลายรายชื่อนะ ออนสตีนบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะเป็นทูเคิลหรือเปล่า คือตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเป็นใครนะต้องรอจบฤดูกาลแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆพวกเขาจะไม่รีบร้อน ในการที่จะ ชี้เป้าหรือให้น้ำหนักไปที่ใครมากจนเกินไปมันมีระยะเวลาถึง 4 เดือนต่อจากนี้แล้วเดี๋ยวก็รอดูการทำงานของไมเคิลคาริกนะครับ ข่าวโค้ชที่จะมาคุมแมนยูไนเต็ดถาวรนะครับมีรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน แมนยูไนเต็ดหลังจากแต่งตั้งคาริกแล้วจะเริ่มต้นกระบวนการเพื่อทำความเข้าใจว่าใครนะครับคือผู้ที่เหมาะสม มันจะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลายาวนานอยู่เหมือนกันมันไม่ใช่ในลักษณะแบบรู้เรื่องภายในวัน2วันหรือว่าสัปดาห์2สัปดาห์แต่มันจะกินเวลา สักพักหนึ่งเลยอ่ะ อินีออสกำลังพิจารณานะครับรายชื่อหลายๆคนซึ่ง รายชื่อที่มีน้ำหนักคือโทมัสทูเคิลแล้วก็โรเบโตเดซาบี อ้างอิงข้อมูลจากคริสวีเลอร์นะครับสองคนนี้เคยสัมภาษณ์กับอินีออสมาแล้ว ช่วงไทม์ไลน์หลังจากที่เอริกเทนฮากพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์เอฟเอคัพและตอนนั้นยังไม่รู้ว่า เทนฮากจะได้ไปต่อไหม สถานการณ์เรียลไทม์นะครับโทมัสทูเคิลกำลังโฟกัสเต็มที่กับการคุมทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลก และจะยังไม่มีการเจรจาใดๆนะ ในขณะที่เดแซบี้นะครับแฮปปี้มีความสุขดีกับโอลิมปิกมาร์เซย แต่ก็ได้รับการชื่นชมนะครับแล้วก็อยู่ในข่ายพิจารณาของบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับสองคนนี้ ถือว่าเป็นรายชื่อที่มีน้ำหนักแล้วก็ เป็นคนคุ้นเคย กับแฟนบอลแมนยูรวมถึงบอร์ดแมนยูเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเคยไปสัมภาษณ์ด้วยแล้วเราก็เคยเห็น2คนนี้คุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของข่าวโค้ชที่จะมาคุมทีมถาวร ก่อนจากลากันไปนะครับท่านผู้ชมก็มีข่าวมาจากพีเตอร์ฮอลล์นะ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอังเดรโอนาน่านะครับ อาจจะไปได้รับบีฟหรือว่าได้ข้อมูลมาจากตัวแทนเอเย่นนะผมสันนิษฐานนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอังเดรโอนาน่าเชื่อว่าหากแมนยูไนเต็ด แต่งตั้งโค้ชถาวร คนใหม่อ่ะที่ให้ความสำคัญกับการบิวอัพการเซตบอลต่อบอลขึ้นมาจากแดนหลังสร้างเกมขึ้นมา ก็มีโอกาสที่สโมสรนะครับจะพิจารณากลับมาใช้งานโอนาน่าอีกครั้งเพราะจุดเด่นของโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีในการช่วยทีมนั้นสร้างเกมขึ้นมาและโอนาน่า สัญญาที่ถูกส่งไปยืมตัวอยู่ที่แท็บซอนสปอร์เนี่ยแท็บซอนสปอร์ ไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะ เป็นแค่สัญญายืมตัวเฉยๆ จบฤดูกาลนี้โอนาน่าก็จะกลับมา แล้วก็ขายเถอะถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งนะครับรถยนต์คุณภาพซูซูกิคืนนี้เจอกันไลฟ์สดนะครับเราจะมานั่งคุยกันเรื่องของไมเคิลคาริกกับแผน 4-2-3-1 ในตำนานของเขาที่จะ กลับมานะครับ เหี้ยแล้วช่วงที่ผ่านมามึงเล่นหลัง3วิงแบ็กเพื่อ สุดท้ายก็กลับมาหลัง4เฮ้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เจอกันไลฟ์สดนะครับมาประมาณ 4 ทุ่มนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ